หมดสัญญาการบริการกับกำจัดปลวกแล้วเนี่ยและปลวกก็ไม่มีแล้วเนี่ยควรจะต้องทำยังไงต่อ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก็คือปลวกเนี่ยเป็นปลวกใต้ดินครับ การกำจัดเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งครับถ้าเกิดกำจัดหมดไปแล้ว แต่การป้องกันเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากก็คือ เราจะหนีไม่ได้เลยในการที่จะต้องทำฉนวนใต้ดินไว้ครับเพื่อป้องกันปลวกใต้ดินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผลิตภัณฑ์ในการที่จะต้องวางฉนวนไว้ใต้ดินเนี่ยสำคัญมากที่จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ของไม่มีคุณภาพครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือถึงฉีดไปแล้วครับก็ยังมีความเสี่ยงสูงขึ้นมาอีกอยู่ดี ถึงแม้จะไม่มีปลวกอยู่ที่บ้านแล้ว ถ้าเกิดมีแมลงเม่าฝูงใหม่เนี่ยลงมา landing แถวบ้านเราเนี่ยก็มีโอกาสเข้าบ้านครับ ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เลยสำคัญมากที่สุดครับ 2 ต้องดูที่ผู้เชี่ยวชาญที่เขาเข้ามาดูแลครับ ถ้าเขามีความรู้เนี่ยนั่นหมายความว่าเจ้าที่ทำอยู่เนี่ยเขาเข้าใจสภาพพื้นที่เก่าของบ้านคุณครับ ดังนั้นเขาจะรู้ถึงจุดอ่อน ในกรณีที่บ้านปลวกคุณเคยขึ้นเยอะมากๆเนี่ยแล้วมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูทุกเดือนเนี่ยคุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันน้อยลงได้ไหมเพราะว่าคุณอาจจะไม่สะดวก แน่นอนครับสำคัญมากก็คือคุณจะต้องสื่อสารกับผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาให้บริการและให้คำปรึกษาคุณครับ เพราะในกรณีที่ปลวกไม่มีแล้วเลยสักตัวเนี่ยถ้าน้ำยามีคุณภาพสูงมากๆแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะแนะนำให้คุณได้ครับว่าเวลาที่พอเหมาะที่ระหว่างเจ้าของบ้านและผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะต้องเข้ามาตรวจเช็ค และหารือกันเพื่อที่จัดการปลวกเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ไหม โดยเฉพาะถ้าเกิดยามีคุณภาพสูงมากๆเนี่ยความเสี่ยงก็จะน้อยลงอยู่แล้วครับ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ครับยังไงก็สำคัญที่สุด